ไป
อืม
อืม
คือเขาทำอาหารป่าอาหารขี้เหล้า
ใช่ ใช่ใช่
สมคิดเขาเก่งใช่ไหม
ใช่
<coughs> ตอนนี้
เมื่อเสาร์ที่แล้วก็ไปเจอกันอยู่งานบวชกับกับเจ๊ก็
อ๋อ
ผมมาสี่ห้าครั้งว่าจะมากินไอ้ปลาไหลต้มเป็ดเขา
อ๋อ
แม่ไม่ได้กินสักที
อาจารย์บอกเขาทำนอกรอบได้
เนาะ
บอกได้
อุ้ยไม่อยู่หรอกโทรมาทีไรไม่เคยอยู่เลย
ไม่อยู่ตอนนี้ไปวิ่ง ไปวิ่งที่นู่น
สระแก้วอรัญนะ
อลัน อลันสระแก้ว
ไม่รู้ไปทำอะไรแถวนั้นไปไปเกือบไปเกือบทุกวัน
แต่เขาก็ได้เขาช่วงบุช่วงโรจนะมาก็ได้เยอะนะ ได้ไปเยอะเหมือนกันตอนโรจนะมา
ไปเกือบทุกวันตอนนั้น
นี่ก็เดี๋ยวจะพาคุณก๊อฟไปดูที่ของป้าว่ามีตรงไหนบ้าง
ครับ อ๋อ
และไอ้แปลงเนี้ยก็กำลังคุยไอ้เก้าร้อยวาเนี่ยนะ
ครับ
ก็กำลังคุยกันว่าทำเพื่อเปิดตัว
อืม
ทำให้ดีเลยอ่าทำให้ดีเลยสร้างโปรไฟล์เพราะว่าที่ของคุณพิชัยเนี่ย โอ้ยมีเยอะเลย หนองระเนตรนั่นข้างหลังก็เก้าสิบกว่าไร่แล้วออกให้ซาฟารีได้ แล้วก็ติด กับหนองระเนตรเข้าไปนิดเดียวนะตรงวัดนะสิบแปดไร่สวยเลย
อันนั้นน่ะสวยสี่เหลี่ยม
สวยสิบแปดไร่นะ
สี่เหลี่ยมเลย
แล้วก็นู่น
เป็นเนินเลย
ที่ คลองลัง
คือสิบแปดไร่อะเป็นเนิน
คลองลังนั่นสี่สิบกว่าไร่ติดถนน ถนนเมนที่จะไปคลองเอ่อกอกสมบูรณ์นะนะ
อ่าครับครับ
แล้วก็คุณพิชัยเขาก็บริจาคที่ ข้างๆยาวไปเลย บริจาคให้กับทางอบตเข้าไปเทศบาลเข้าไป
อ๋ออ๋ออ๋อ
เพราะนั้นที่แปลงนี้มันติดทาง
ทางด้วย
ข้างๆแล้วติดถนนด้วย
อ่า ครับ
ตรงนั้นอ่ะทำโครงการขึ้นมันหลายคนเยอะเลย
ยังไม่รู้เลยอยู่ตรงไหนครับอาจารย์
อย่าถามอย่าถาม
อาจารย์พูดถึงตรงไหนอยู่
อย่าถามเลยนะ
เนี่ยเนี่ยต้องมารู้แล้วเนี่ย
ไม่เคยไปดู
ครับ
ป้าบอกพาไปดูให้หมดเลยป่ะ เขาอยากจะเขาอยากจะให้ก๊อฟเป็นคนจัดการ เนี่ย
โปรเจกต์เยอะ
เป็นคนจัดการ
ขอผมขอลงให้ใหม่เรียบร้อยก่อนอาจารย์ใจเย็นๆนะ
ไม่
โปรเจกต์เยอะ
จริงๆแล้วเราเปิดถ้าเราเปิดตัวตรงนี้ได้ใช่ไหม
ครับ
ทำให้มันดีเราไม่ต้องไปทำไอ้ ไอ้ไอ้ metal sheet อะใส่ซีเพกโมเนียเลยหรือไม่ก็ เอช ซี อะไรอะ แพงกว่าซีเพกโมเนียอีก ให้มันมีชื่อเลย แล้วก็ยี่ห้อออกปั๊บนะ
ครับ ครับ
แล้วต่อไปอะ ทำอะไรก็ได้อะ
พื้นที่มันต้อง ดีนิดนึง มีที่ว่างสำหรับ